SILPA PODCAST ร่วมกับสมฤทธิ์ ลือชัย สิ่งที่เชื่ออาจไม่ใช่สิ่งที่ใช่ มะเมียะ-ศุขเกษม โรมิโอ-จูเลียต แห่งลุ่มน้ำสาละวิน เรื่องจริงหรืออิงนิยาย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง มะเมียะ เรื่องจริง หรือนิยาย เรื่องราวของมะเมียะซึ่งเป็นสาวพม่าเป็นแม่ค้าบุหรี่ พบรักกับเจ้าชายหนุ่มรูปงามจากเชียงใหม่ชื่อเจ้าศุขเกษม ผมเป็นคนหนึ่งที่อินกับเรื่องนี้ชอบเรื่องนี้ ตอนที่เริ่ม ทำข่าวแล้วก็ทำสารคดี ทำรายการโทรทัศน์ ก็ตั้งความหวังว่าในชีวิตนี้ฉันจะต้องบุกไปมะละแมง ซึ่งเป็นเมือง ในรัฐมอญเนี่ยนะครับเพื่อจะไปค้นหาเรื่องนี้ให้ได้แล้วเรื่องนี้มันมีที่มาอย่างไง นะฮะ คือมันมีหนังสือเล่มหนึ่งครับเขียนโดยคุณปราณีหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเพชรล้านนาพิมพ์เผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดแล้วผมก็รู้เรื่องอ่านเพชรล้านนาเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเรื่องชีวิตของเอ่ออะไรนะเจ้าทางเมืองเชียงใหม่เมืองเหนือเนี่ยมีมีเล่าราวสักเกือบร้อยร้อยท่านนะ แต่หนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าศุขเกษมเจ้าศุขเกษมเนี่ยก็ก็จะกล่าวถึงเรื่องของท่านว่าเป็นใครมาอย่างไรลูกใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ก็มีเรื่องของมะเมียะสาวพม่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักมะเมียะ-ศุขเกษม ที่เรียกว่าเป็นโรมิโอ-จูเลียตแห่งลุ่มแม่น้ำสาละวินเนี่ยนะฮะเพราะว่าเมืองมะละแมงสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันตั้งอยู่ปากแม่น้ำสาละวินนะก่อนที่แม่น้ำสาละวินมันจะไปออก อ่าวมัตตมะ คนก็ประทับใจผมก็ประทับใจนะฮะเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้ครับ เพชรล้านนา แล้วด้วยความประทับใจเนี่ยแล้วก็เป็นที่รับรู้กันอย่างแพร่หลายในภาคเหนือเนี่ย ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ คุณจรัญมโนเพชร ซึ่งเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง อ้ายจรัญก็มาแต่งเพลงเพลงหนึ่งชื่อว่าหมาเมีย แล้วต่อมานะฮะ ใน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คุณปราณีได้ออกหนังสือมาอีกเล่มหนึ่งชื่อว่าชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่ ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องราวเพิ่มเติม จากเรื่องของความรักมะเมียะ-ศุขเกษมนะฮะ คือเรื่องเดิมเป็นอย่างนี้ฮะความรักมะเมียะ-ศุขเกษมเนี่ยคือ เจ้าศุขเกษมนั้นไปเรียนที่มะละแมง นะฮะ แล้วก็ไปพบรักกับแม่ค้าบุหรี่ นะที่ชื่อมะเมียะนะฮะตอนนั้นก็อายุสัก สิบห้า สิบหก อะไรทำนองนี้เป็น puppy love แล้วก็ได้เสียกันนะฮะจนในที่สุดในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เจ้าศุขเกษมเนี่ยไปอยู่มะละแมงได้ห้าปี ก็จะต้องกลับเชียงใหม่ เจ้าศุขเกษมก็เลยต้องพามะเมียะมาด้วยนะฮะแต่เพื่อไม่ให้คนรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ตัดผมแต่งตัวเป็นผู้ชายปลอมมา แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่คุ้มที่เชียงใหม่ นะแต่วันหนึ่งความแตก ว่าเพื่อนชาวพม่านั้นเป็นผู้หญิงชื่อมะเมียะและเรื่องนี้มันไปกระทบถึงเรื่องของสยามนะซึ่งตอนนั้นสยามเนี่ย เอ่อ เป็นอธิราชของล้านนาเชียงใหม่ โดยเหตุนี้จึงทำให้ การความรักของมะเมียะ-ศุขเกษมเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเจ้าศุขเกษมเนี่ย ไปเอาคนนะพม่าซึ่งเป็น subject หรือเป็นคนในอาณัติของอังกฤษเนี่ย มา มันจะอาจจะ เป็นเหตุทำให้อังกฤษนั้นหาเหตุที่จะมายึดล้านนาอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นในแง่ของสยามเองเนี่ยก็ไม่พอใจเรื่องนี้ ก็ต้องบีบบังคับลงมาจนในที่สุดแล้ว หนุ่มสาวคู่นี้ก็ต้อง ถูกแยกมะเมียะถูกส่งกลับมาละแมงนี่คือเรื่องราว ในเพชรล้านนาภาคแรกแล้วก็คุณปราณีเขาก็บรรยายนะฮะวันที่ไปส่งเนี่ย เป็นฉากเวลาผมผ่านตรงประตูหายยาเนี่ยประตูหายยาเนี่ยมันอยู่ทางทิศใต้ของเมืองเชียงใหม่ประตูที่มันจะเอาศพออกไปแล้วไปสุสานหายยาทุกวันเนี่ย นั่นคือจุดที่ในหนังสือเพชรล้านนาบอกว่า สองคนนี้ก็ไปจากลากันนะฮะแล้วก็สยายผมเช็ดบาด อะไรต่างๆนานานะฮะแล้วก็บาดพรรณนาว่าโหชาวเมืองแตกตื่นกันมาล้อมดูเหตุการณ์นี้นะฮะ นะในแต่ในที่สุดแล้วก็ต้องพรากไป จากกันด้วยน้ำตาด้วยความรัก อ่านแล้วสะเทือนใจครับผมก็สะเทือนใจเรื่องนี้นะฮะ แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยเมื่อมาออกหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่าชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่เนี่ยก็มาขยายความเพิ่มเติมว่า เจ้าศุขเกษมซึ่งสัญญาว่าจะตามไปหามะเมียะที่มะละแมงแต่ไม่ไป มะเมียะเลยบวชเป็นชี และมะเมียะก็กลับมาเชียงใหม่นะฮะช่วงนั้นเนี่ยเจ้าศุขเกษมเนี่ยลงมากรุงเทพแล้วมาแต่งงานแล้วกับเจ้าบัวชุมอะไรเงี้ยแล้วกลับเชียงใหม่แล้วก็รู้ว่ามะเมียะเนี่ย มารออยู่มารอพบที่หน้าคุ้มแต่ก็ไม่ออกไปเพราะตัวเองเป็นคนผิดสัญญาก็เลยมอบแหวนทับทิมกับเงินอีกแปดร้อยบาทเจ้าศุขเกษมเองอยู่อยู่ต่อมาจากเหตุการณ์นั้นอีกสิบปีก็คือในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเจ้าศุขเกษมอายุสามสิบสามก็ตาย นะหนังสือนี่บอกเลยว่าตายด้วยความตรอมใจ นะตรอมใจตายคิดถึงคนรัก นะครับส่วนมะเมียะนั้นบวชเป็นชีแล้วเขาเพิ่งมาตายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าอายุเจ็ดสิบห้าปีนี่คือข้อมูลเรื่องราวของมะเมียะ-ศุขเกษม ที่ปรากฏทั้งในหนังสือที่ชื่อว่าเพชรล้านนาและ ชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่ ผมเนี่ยอ่านทั้งสองแล้วก็อินต่อเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตั้งความหวังว่าต้องไปมะละแมงให้ได้ ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะ ปีที่ คุณปราณี ออกหนังสือชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่ เป็นปีที่ผมเนี่ยมาอยู่เชียงใหม่พอดีเลยฮะ ผมอยู่บ้านผมที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่วะข่วงสิงห์ข่วงสิงห์เนี่ยมันอยู่ทางเหนือของเมือง ประตูหายาเหตุการณ์นั่นมาอยู่ใต้พูดง่ายๆผมอยู่เหนือเมืองเหตุการณ์ลาจากกันของมะเมียะ-ศุขเกษมอยู่ใต้เมือง แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ไปถามคุณยาย ที่ข้างๆอายุ แปดเก้าสิบ ละ ข้างๆบ้านบอกว่า คุณยายเคยรู้เรื่อง มะเมียะ-ศุขเกษมไหมที่เขาเนี่ยจากกันตรงประตูหายาอะไรเงี้ยคุณยายบอกบอกเคยได้ยินไม่เคยได้ยิน ผมก็แปลกใจนะสงสัยคุณยายยังไม่เกิดอ่ะเดาต่อไปว่าคุณยายเกิดแต่เป็นคนเด็กคงจำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยคืออย่าลืมนะฮะผมเนี่ยอินกับเรื่องนี้นะผมพยายามจะสอบถามคนใกล้ชิดว่าคนรู้เรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผม ได้ยินคนเชียงใหม่ว่าไม่เคยรู้เรื่องมะเมียะ-ศุขเกษม แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งข้อ สงสัยอะไรนะฮะก็คิดว่าเข้าข้างเข้าข้างความเชื่อตัวเองว่ายายคง เด็กไม่รู้เรื่องนี้เกิดไม่ทันอะไรก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยฮะในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะกระแสเรื่องมะเมียะ-ศุขเกษมก็ดังอีกครั้งหนึ่งเมื่อดาราวิดีโอได้มานั่งมาสร้างภาพยนตร์โทรทัศน์ไอ้ละครโทรทัศน์ชื่อมะเมียะ สุวรรณันท์คงยิ่งกับศรรามเทพพิทักษ์ก็เล่น แล้วเรื่องนี้มันมาปรากฏดังอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์จีริจันทร์ประทีปเสนอาจารย์จีริจันทร์เนี่ยผมเนี่ยรู้จักอาจารย์ดีมากสนิทกันมากนะครับ อาจารย์ไปมะละแม่งครับแล้วก็เขียนมาเล่าเรื่องว่าไปมะละแม่งไปเจอใครไปสืบเรื่องมะเมียะ-ศุขเกษมนะ แล้วก็ท่านก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาสร้างเป็นบทละครเวทีซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนะฮะปีถัดมามันครบรอบร้อยปีเหตุการณ์ความรักมะเมียะ-ศุขเกษม และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกอาจารย์ธเนศเจริญเมืองนะฮะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือเนี่ยท่านก็ออกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะฮะชื่อว่าร้อยปีแห่งรักมะเมียะ-ศุขเกษม อาจารย์จะเป็นคนที่เชื่อว่าโอ้นี่นะความรักของทั้งคู่เนี่ยถูกพรากโดยสยาม สยามเป็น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 ตัวเหตุสำคัญเลยนะเพราะสยามเนี่ยไปยึดล้านนา เหตุเนี่ยจึงทำให้ สยามเป็นเหตุทำให้ความรักทั้งสองเนี่ยต้องจบลงด้วยความเศร้า สยามเป็นผู้ร้ายว่างั้นเถอะ และในช่วงนั้นนะฮะมันก็มีกระแสเรื่องเจอที่ฝังกระดูกนะที่มันมีกู่หลวงอยู่ที่วัดสวนดอกอะครับ แล้วมันจะเก็บอัฐิของเจ้านายทางเชียงใหม่ฝ่ายเมืองเหนือเนี่ยอยู่ข้างหลังสุดเนี่ยมันมีกู่อันหนึ่งแปลกกว่าเพื่อนมันมีลักษณะศิลปะเป็นพม่าทีนี้ก็ฮือฮากันใหญ่เลยนะฮะ ว่านี่ไงที่เก็บอัฐิของมาเมียคือเอามาซ่อนไว้นะคล้ายๆประมาณว่าเป็นการขอโทษนะที่เคยลงโทษหรือเคยขับไล่มาเมียไปอะไรก็ว่าไปนะแต่ในที่สุดแล้วนะกู่เนี่ยปรากฏว่าเจ้าของเขามีชื่อบทฮะแต่คนไปทาสีขาวเนี่ยสีไปทับชื่อตอนหลังขูดชื่อออกมาเนี่ยก็ทราบเจ้าของกู่ สรุปแล้วก็ไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นศิลปะพม่าแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากกระแสเนี่ยฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปนะฮะแต่ด้วยความที่อาจารย์ธเนศซึ่งผมผมก็เคารพนับถือท่านนะฮะท่านก็ออกหนังสือผมก็อ่านเล่มนี้นะแล้วก็ติดตามเรื่องราวของอาจารย์จิริจันทร์นะฮะและมีหนำซ้ำถัดมาเนี่ยไม่นานเนี่ยก็มีรายการโทรทัศน์ตอนนั้นก็ดังมากชื่อรายการย้อนรอยของคุณหนุ่มคงกระพันก็ไป สรุปหมายความว่าที่เชียงใหม่เนี่ยจัดงานคึกคักนะมีสัมมนามีพูดมีละครนะในวาระครบรอบร้อยปีสุขเกษมมะเมีย ทั้งหมดเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจาก หนังสือสองเล่มของคุณปราณีที่ผมพูดเพชรล้านนากับ ชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่ ความผมมาประสบความสำเร็จเนี่ยในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมกับคุณอดิศักดิ์ศรีสมเนี่ย ได้พร้อมกับทีมงานนะได้ไปที่มะละแมง จำได้เลยว่านั่งรถแปดชั่วโมงจาก เช่ารถจากย่างกุ้งไปถึงมะละแมง พอไปถึงเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับผมไปที่เจดีย์กลางเมืองมะละแมงถ้าท่านไปมะละแมงหรือใครเคยไปจะจำได้ว่าเมืองมะละแมงเนี่ยมันอยู่ติดแม่น้ำสารวินฝั่งตะวันออกและมองไปข้างหลังเนี่ยมันจะมีเนินสูงๆและบนยอดเนินเนี่ยผมไม่จะเรียกเนินไม่ได้เป็นเขาเลยล่ะก็คือที่ตั้งของเจดีย์ที่วัดใจตะหลันซึ่งไอ้เจดีย์หรือวัดเนี่ย คุณปานีบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาไปสาบานรักกัน แล้วก็ในอาจารย์จิริจันทร์ก็กล่าวถึงวัดนี้ด้วยว่าท่านได้ไปเจอเจ้าอาวาสนะฮะ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเนี่ยผมก็ได้เจอชื่ออูปันเยงตะอายุในตอนนั้นผมคิดว่าท่านราวๆสักเจ็ดสิบกว่าปี ตอนที่อาจารย์จิริจันทร์ไปเจอ ท่านเจ้าอาวาสวัดใจตะหลันแห่งเมืองมะละแมงบอกว่า มีสาวไทยใหญ่ ลักษณะชอบมวนบุรีมาบวชเป็นแม่ชีชื่อปารมีนะเดิมชื่อว่าดอนางเลียน อ่ะมันก็ใกล้แล้วนะเพราะคุณปราณีบอกว่ามาเมียเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าบุหรี่ และตอนหลังเขาไปบวช และดอปารมีคนนี้คือมาเมียไหมนะแต่พอผมไปถามท่าน ท่านบอกว่าท่านจำชื่อไม่ได้ละ นะแต่รู้จะจำได้แต่ว่าแม่ชีคนเนี้ย เป็นกะเหรี่ยง ตอนพูดกับอาจารย์จิริจันทร์เป็นไทยใหญ่นะตอนนี้เป็นกะเหรี่ยงนะฮะ พอเรามาตรวจสอบข้อมูลตอนหลังอีกตอนที่เจ้าอาวาสท่านเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงหนุ่มคงกระพันในรายการย้อนรอยท่านบอกว่า ชื่อ นางของ สามข้อมูลให้สามคนเนี่ยไม่ตรงกันหมดเลยอะ เป็นไปได้ยังไง ตอนนั้นผมก็ยังไม่เอะใจเท่าไหร่นะเออช่างมันเถอะมันอาจบางทีหลวงพ่อท่านจำไม่ได้ไม่เป็นไรเอ๊ะแต่ว่า เป็นแม่ชีใช่ไหม แล้วก็มวนบุหรี่อืมมันน่าจะใกล้นะมาเมียเป็นแม่ค้าบุหรี่มาก่อนนะมาบวชเสร็จก็คงจะขายบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้มันมันก็ไปขยายกันต่อไปอีกนะฮะ ก็ข้อมูลจากอาจารย์จิริจันทร์เนี่ยเราก็ตามไปต่ออาจารย์จิริจันทร์บอกว่าดอบารดอบารมีคนนี้แม่ชีบารมีคนนี้ เขามีโยมอุปถากซึ่งโยมอุปถากเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ชื่อดอเอจิ เราก็ไปบ้านดอเอจิครับ นะฮะตอนนั้นท่านอายุแปดสิบกว่าแล้วนะครับ ดอเอจิวันที่เราไปเจอเนี่ยท่านเนี่ยอยู่กับน้องสาวชื่อลาเซง น่าสนใจนะข้อมูลอันนี้ในหลักฐานคุณปราณีบอกว่าตอนเจ้าศุขเกษมไปเรียนที่มะละแม่งคือดูแลโดยพ่อค้าพ่อค้าไม้ไม้สักอ่ะพ่อค้าไม้ชื่อ อูโพดอง แล้วก็สองพี่น้องเนี่ยดอเอจิกับดอลาเซงคนเนี่ยเป็นลูกสาวของอูโพดองโอ้โหเรานี่แบบเข้าใกล้แหล่งข้อมูลนะคือหมายความว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยศุขเกษมเจ้าศุขเกษมจะต้องมาบ้านอูโพดองแล้วคงจะได้เจอกับ อะไรล่ะลูกสาวสองคนนี้แน่ๆหรือถ้าไม่เจอก็คือลูกสาวสองคนต้องรู้จักเจ้าศุขเกษมแน่ๆนะเราก็ไปคุยไปคุยมา ก็ตอนแรกเราคุยเรื่องดอบารมีก่อนเพราะว่าท่านเป็นอุปถากนะฮะแล้วท่านก็ จำได้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะดอบารมีเราก็อยากจะเห็นตอนนี้เราตั้งข้อสมมติฐานว่าดอบารมีน่าจะเป็นมาเมียใช่ไหม เราก็เลยไปหาช่างวาดภาพมา แล้วให้สองพี่น้องเนี่ยนะฮะ ดอเอจิกับดอลาเซงเนี่ย อธิบาย รูปลักษณ์ของดอบารมี ช่างวาดภาพก็วาด นะฮะวาดจนจบแล้วก็ตินู่นตินี่ปรับนู่นปรับนี่แล้วบอกโอเคเนี่ยหน้าตาดอบารมีเราก็ได้ภาพมานะตอนนั้นเรายังตั้งข้อสมมติฐานว่าดอบารมีคนเนี้ยคนเนี้ยนะฮะ น่าจะเป็นมาเปีย ผมก็เลยถามสองพี่น้องดอเอจิดอลาเซงถามสองพี่น้องว่าเคยได้ยินเรื่องความรักมาเมียศุขเกษมไหม สองพี่น้องนั้นบอกว่า ไม่เคยได้ยิน ถ้าอูโพดองเป็นคนดูแล เจ้าศุขเกษม และถ้าเจ้าศุขเกษมไปหลงรักสาวพม่าที่ชื่อมาเปียและพามาเชียงใหม่และตอนหลังก็ถูกส่งกลับบ้านของอูโพดองซึ่งลูกสาวสองท่านนี้ต้องอยู่ที่นั่นทำไมไม่รู้ข้อมูลอันหนึ่งนะฮะถ้าจำไม่ผิดแต่ท่านบอกว่า ดอบารมีบวชมาตั้งแต่เด็ก อุ้ย ยิ่ง ไม่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะมาเมียเนี่ยอกหักแล้วถึงมาบวชใช่ไหมฮะ มันคนละเรื่องเลยนะฮะ เราเกือบสิ้นหวังละโอ้ตกลงบารมีดอกบารมีไม่ใช่มาเมียนะเป็นแม่ชี ปรากฏว่าเราเดินออกจากผมจำได้เลยนะภาพนั้นนะเดินออกจากบ้านมามาเจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขามาแนะนำตัวว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของอูโพดอง ชื่ออูโอเมีย อูโอเมียบอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องแม่ชีคนหนึ่ง นะชื่อเมีย นะฮะ แล้วท่านบอกว่าท่านเนี่ยรู้เรื่องแม่ชีเมียคนเนี้ยจากแม่ชีที่ท่านชื่อว่าดอกเขมาดอกเขมาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสนะแม่ชีที่พม่านะเขามีวัดของเขานะวัดของท่านดอกเขมาเนี่ยคือวัดเขมาติริมันอยู่ตรงเชิงเอ่อเชิงเขาใจตะลันนะหมายความว่าเจดีย์ใจตะลันอยู่ข้างบนเชิงเขามีวัดแม่ชีอยู่ชื่อว่าเขมาติริแล้วเขาบอกคนเนี้ยเป็นคนให้ข้อมูลแก่ตัวของอู่โอเมียว่ามีแม่ชีวัดเนี่ยคนหนึ่งชื่อดอเมีย นะฮะ แล้วก็มวลบุรี โอ้โหเราเกือบสิ้นหวังเราไปเจอข้อมูลละสรุปแล้วสงสัยมาเมียมาบวชที่วัดนี้ต่างหากไม่ใช่ไปบวชวัดใจตะลันนะเราก็เลยตามไปที่วัดเขมาติริ ไปวัดเขมาติริไปคุยกับดอเขมาแล้วก็ผู้ช่วยของท่านชื่อดอเอยาวดี ทั้งสองแล้วก็เล่าเป็นตุเป็นตะเรื่องอูมีดอเมียคนเนี้ยนะฮะว่าอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าเคยมีรูปนะก็ช่วยกันค้นนะฮะปรากฏว่าก็หาไม่เจออันนั้นเป็นข้อมูลที่ตอนที่เราไปค้นที่มาละแมง พอกลับมาเนี่ยเราก็มาตรวจสอบปรากฏว่า ไม่ว่าอูโพดออูโอเมียคนเนี้ยที่บอกว่าเป็นลูกบุญธรรมของอูโพดองเนี่ยที่บอกว่ารู้เรื่องดอเมียเนี่ยแล้วก็แม่ชีนะฮะดอเขมาก็ดอเอยาวดีเนี่ย ที่อยู่วัดเขมาติริเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเคยพบอาจารย์จีริจันทร์ เคยอยู่ในรายการย้อนรอยแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องแต่พอเราไปเนี่ยเขาบอกรู้เรื่อง พูดง่ายๆคือเรื่องดอเมียเนี่ยมันมาปรากฏตอนที่ผมไปโดยเฉพาะอูโอเมียเนี่ยให้สัมภาษณ์ย้อนรอยว่าเขาไม่รู้เรื่อง มาเมียเลยแต่พอผมไปเขาบอกรู้เรื่องแม่ชีชื่อดอเมียเรื่องมันเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนเลยเพียงแต่ว่ามันเรื่องมันปรากฏขึ้น เมื่อมันมีข้อมูลชุดหนึ่งเข้าไปในชุมชนที่มะละแมงสรุปแล้วเรื่องนี้มันไม่มีหลักฐานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดที่เราไปสัมภาษณ์มาไปมะละแมงเนี่ยก็ปรากฏว่ามันหาตัวมาเมียไม่เจอในมะละแมง เราก็ยังไม่สิ้นหวังนะครับ ก็ข้อมูลคุณปราณีบอกว่ามาเมียเนี่ยเป็นแม่ค้าขายบุหรี่พม่าเนี่ยเขาจะมีบุหรี่แบบพม่าวนขายเราก็ไปสืบว่ามันมีตลาดที่ชื่อใต้กวินเนี่ยเป็นตลาดเก่าที่สุดของมะละแมงอ่ะถ้ามาเมียขายบุหรี่ในตลาดน่าจะไปขายตลาดนี้เพราะมันเป็นตลาดเก่าแก่เราก็ไปที่ตลาดนี้แล้วไปถามว่าแล้วตลาดเนี่ยมันมีคนขายบุหรี่พันบุหรี่มวนบุหรี่ของพม่าเนี่ย ที่เขาเรียกว่าซีเล็กซีเล็กเนี่ย มีไหมเขามีร้านนี้ก็มีอยู่ใกล้ๆกับตลาดเจ้าของร้านเนี่ยอายุตอนผมไปก็น่าจะ เจ็ดแปดสิบ ละท่านก็มีพนักงานเป็นผู้หญิงนะฮะมวนบุหรี่อยู่บนบนบนบ้านท่านน่ะเป็นสิบกว่าคนเลยมวนบุหรี่แบบพม่าเนี่ยนะฮะ อ้าวถ้ามาเมีย อยู่ในวงการขายบุหรี่ด้วยกันเนี่ย เจ้าของร้านซึ่งอายุ เจ็ดแปดสิบ เนี่ยก็ต้องน่าจะรู้จักมาเมียอ่าเราก็ไปคุยปรากฏว่าไม่เคยได้ยินชื่อมาเมียไม่เคยรู้จัก และทำยังไงต่อไปล่ะไม่มีใครรู้จักมาเมียเลย ก็ข้อมูลจากอาจารย์จิริจันทร์อีกแล้วอาจารย์จิริจันทร์ไปค้นมาว่าเจ้าศุขเกษมเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนกินนอนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนของโบสถ์คริสต์แคทอลิกชื่อเซนต์แพทริกผมก็ไปคุยกับท่านบาทหลวงเจ้าอาวาส ไปถามท่านขอค้นรายชื่อนักเรียน ปรากฏว่าข้อมูลที่อยู่ที่โบสถ์ตอนนั้นอ่ะมันไปไม่ถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ท่านบอกว่าอยากรู้ต้องไปหาสำนักงานใหญ่ไปค้นที่เมืองฝรั่งเอาเองอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้ไปค้นเนี่ยนะถ้าเจ้าศุขเกษมเป็นศิษย์เก่าเซนต์แพทริก เรื่องราวของความรักศุขเกษมมะเมีย มันน่าจะเป็น เรื่องเล่าปากต่อปากนะว่าศิษย์เก่าเราเคยสร้างตำนานนิทานโรมิโอจูเลียตแห่งสาละวินปรากฏว่าบาทหลวงท่านเราท่านไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย สรุปแล้วทั้งหมดที่ไปมะละแมงเนี่ย เรา ไม่เจอหลักฐานพูดง่ายๆก็คือไม่มีใครรู้จักมะเมียะเลยในมะละแมง ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เชียงใหม่คึกคักมากกับร้อยปีความรักมะเมียะ-ศุขเกษม จัดเวทีเสวนาเรื่องความรักมะเมียะ-ศุขเกษม จัดละครเวที มีออกหนังสือเป็นไปได้ยังไงที่ร้อยปี คนที่มะละแมง ไม่มีใครรู้เรื่องมะเมียะ-ศุขเกษมเลย ผมก็ รู้สึกผิดหวังอุตส่าห์ตั้งความหวังว่าจะไปหาเจอคือผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็หาญาติพี่น้องของมะเมียะได้ใช่ไหมมะเมียะแน่นอนตายไปแล้ว อยากไปดูเผื่อโชคดีเกิดมีรูปมะเมียะ แต่ปรากฏว่าอย่าว่าแต่รูปเลยอย่าว่าแต่หลักฐานญาติพี่น้องเลย คนรู้จักมะเมียะก็ไม่เคยเจอทั้งๆที่คนที่เราไปเนี่ยก็อยู่ในการอ้างอิงถึงทั้งนั้นโดยเฉพาะลูกสาวอู่โพดองซึ่งเป็นคนดูแลเจ้าศุขเกษมก็ไม่รู้จัก นะครับทีนี้เราก็กลับมา ทบทวน นะฮะ ตอนแรกเนี่ย ผมก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ เอ หรือว่าเราไปเจอเราไปค้นแต่ไม่เจอคนที่เขารู้จักเนี่ยเดี๋ยวเราก็พยายามอย่านะอย่าลืมว่าผมไปมะระแม่ง เพราะอินกับเรื่องนี้ผมไม่ได้ไปมะละแม่งเพราะต้องการไปค้นหลักฐานเพื่อจะมาทำลายเรื่องนี้ ผมเนี่ยอินครับผมอยากไปหา หลักฐานมายืนยันว่าเรื่องนี้มันจริงแต่ไปแล้วมันไม่เจอ กลับมาเลยฮะก็มาทำสารคดีอ่า อ่าอ่าเนี่ยฮะกับคุณอดิศักดิ์ก็ต้องไปสัมภาษณ์คนเชียงใหม่หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ คนอื่นก็พูดอะไรก็ได้แต่เจ้าดวงเดือนน่ะด้วยด้วยด้วยเราฟังจากเจ้าเจ้ายายเนี่ยเจ้าดวงเดือนท่านบอกว่าตอนเป็นเด็กท่านไปนอนกับเจ้าบัวชุม เจ้าบัวชุมเนี่ยก็คือภรรยาของเจ้าศุขเกษมเจ้าดวงเดือนก็น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับแหล่งข้อมูลใช่ไหมฮะเจ้าดวงเดือนก็ให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องความรักมะเมียะ-ศุขเกษมเนี่ยท่านได้ข้อมูลจากเจ้าพ่อของท่าน นะครับ เจ้าพ่อของท่านบอกว่าไปเฮียนก็บ่าเฮียนไปเอาเมียมาเหีย ไอ้อย่างทำนองเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ในในในเทปนะครับ ตอนแรกผมจะสรุปว่าเรื่องนี้เป็นนิยายก็ยังสรุปไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเจ้าดวงเดือนท่านก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยยืนยันว่าท่านได้รู้เรื่องนี้จากพ่อพ่อท่าน แต่พอตอนหลังมาเนี่ยผมมาฟังเทปสัมภาษณ์ของท่านหลายครั้งเนี่ยปรากฏว่า เวอร์ชั่นที่ท่านพูดอ่ะมันคือข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในหนังสือของคุณปราณี และก็แปลกนะเรื่องนี้ทำไมท่านไม่ได้รับฟังจากเจ้าบัวชุม ซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าศุขเกษม เป็นคนที่ใกล้ชิดกับแหล่งข่าวที่สุดแต่ท่านอ้างว่าท่านได้ยินเรื่องนี้จากพ่อท่าน สรุปก็ก็คือว่าตอนนี้มันยังคาอยู่ตรงนี้เพราะเจ้าเจ้าดวงเดือนยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง ทีนี้เรามาดูหลักฐานตรวจสอบหลักฐาน ในเชียงใหม่ ไปมะละแหม่งแล้วไม่เจออะไรเลยแม้แต่คนรู้จักมะเมียะก็ไม่เจอ พูดง่ายๆว่าที่เชียงใหม่ มีพื้นที่ให้ความรักมะเมียะ-ศุขเกษม เฉลิมฉลองกันใหญ่แต่ในขณะ ที่มะละแหม่งซึ่งเป็นที่เกิดเหตุเนี่ยกลับไม่ปรากฏพื้นที่ใดๆเลยต่อความรักของทั้งคู่ ไม่มีแม้แต่คนรู้จักมะเมียะ ถ้าเรามาตรวจสอบการเขียนของคุณปราณีพูดง่ายๆก็จับผิดคุณปราณี คุณปราณีเขียนว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะสยามอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วคนก็มาอธิบายอีกก็คือว่าอย่างนี้ว่า เจ้าศุขเกษมเนี่ยเป็นลูกของเจ้าอุปราช ท่านเป็นลูกของเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าแก้วนวรัตน์เป็นอุปราช และอุปราชเนี่ย ก็จะได้ครองเมืองเชียงใหม่ต่อเจ้าศุขเกษมซึ่งเป็นลูกอุปราชก็จะได้ครองเมืองเชียงใหม่ต่อเพราะฉะนั้นมีเมียเป็นพม่าไม่ได้อันนี้ผิดครับเจ้าแก้วนวรัตน์ไม่ใช่เจ้าอุปราชเจ้าแก้วนวรัตน์นั้นตำแหน่งของท่านคือเจ้าราชวงศ์ เจ้าเจ้าขันห้าใบเนี่ยมันจะมีเจ้าอุปราชเจ้าราชบุตรเจ้าราชวงศ์นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตำแหน่งกับเจ้าเมืองมันมีเขาเรียกตำแหน่งขันห้าใบเพราะฉะนั้นตำแหน่งเจ้าราชวงศ์เป็นหนึ่งในเจ้าขันห้าใบเจ้าแก้วนวรัตน์เนี่ยเป็นเจ้าราชวงศ์ เจ้าอุปราชก็ดีเจ้าราชวงศ์ก็ดี หรือเจ้าราชบุตรก็ดีก็ไม่ได้หมายความว่าตำแหน่งรัชทายาท ซึ่งในตอนนั้นน่ะปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ผู้มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินว่าใครจะเป็นเจ้าเชียงใหม่ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ แต่อยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นพ่อของเจ้าศุขเกษม ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเจ้าราชวงศ์นั้น ก็ไม่ได้เป็นหลักยืนยันว่าท่านจะได้เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ เพราะตำแหน่งนี้มันไม่ได้บอกว่าเป็นตำแหน่งรัชทายาทครับ เป็นไปไม่ได้และยิ่งมาบอกว่าเจ้า ศุขเกษมซึ่งเป็นลูกเจ้าราชวงศ์จะได้เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ต่อจึงทำให้แต่งกับสาวพม่าไม่ได้คือมะเมียะเนี่ยก็ไม่จริงพูดง่ายๆคือว่าเรื่องนี้เป็นการตีความที่มันไม่ถูกต้องนะอำนาจในการเลือกตัดสินใจว่าใครเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่อยู่ที่กรุงเทพ เรื่องของสยามเนี่ยบอกว่ามันมีอะไรนะหลักฐานเขาบอกว่าเหตุที่ เจ้าเจ้าแก้วนวรัตน์เนี่ยส่งลูกไปเรียนมะละแหม่งเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตสยาม นะฮะ จึงทำให้สยามไม่พอใจ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ขุนนางสยามครับอยู่เต็มเชียงใหม่ แล้วก็เจ้าแก้วนวรัตน์ก็ไม่ใช่โนเนมนะฮะเป็นบุคคลสำคัญ เป็นเจ้าราชวงศ์ ส่งลูกไปเรียนมะละแหม่งเนี่ย จะบอกหรือไม่บอกสยามเนี่ยมีหรือจะไม่มีใครรู้ ไม่ได้แอบไปนี่ครับหรือถ้าถือแอบส่งไปจริง แต่ถ้าสยามรู้ก็เรียกกลับมาได้แต่ทำไมให้ไปอยู่ตั้งห้าปีคือข้อมูลพวกนี้เขามาบอกสยามไม่พอใจที่ไปส่งไปเรียน อะไรมะละแหม่งไม่บอกอะไรเนี่ยคือทั้งหมดนี่ไม่จริงนะฮะผมว่าเรื่องพวกนี้มันถูกยกขึ้นมาเพื่อจะให้เห็นว่า สยามนั้นกับล้านนาขัดแย้งกันซึ่งมันจริงขัดแย้งกันจริงในเรื่องการเมืองเพราะสยามมันไปยึดล้านนาแต่มันไม่ไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขเกษมมาเมีย ใดๆเลย นะที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามาอ่านเพชรล้านนา กับ ชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งดูให้ดี เหตุใดในตอนที่เขียน เพชรล้านนาชีวิตความรักของมะเมียะ-ศุขเกษมไม่หวือหวา เขียนบอกว่าตอนที่เจ้าศุขเกษมไปแต่งกับ เจ้าประชุมนะก็บอกว่า ก็มีความสุขดี อ้าว แต่พอมาออกหนังสือชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่นะไปบอกว่า เจ้าศุขเกษมเนี่ยอยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ตรอมใจคิดถึง มาเมีย ก็เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้น เจ้าบัวชุมท่านยังอยู่ไง ก็เลยใส่อะไรมากไม่ได้แต่พอท่านสิ้นไปแล้วเขียนอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในชื่อว่าหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตรักเจ้าเชียงใหม่ ใส่เต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญใช่ไหมเจ้าศุขเกษมให้เงินไปแปดร้อยบาทเงินเราแปดร้อยบาทไม่เชียร์ไปใช้ที่ไหนครับ ล้านนาเนี่ยนะยังใช้เงินรูปีอยู่เลยนะฮะกว่าจะกำจัดเงินรูปีได้เนี่ยประมาณรัชกาลที่เจ็ดอ่ะ แล้วเอาเงินให้แปดร้อยบาท และแม่ชีกลับไปมะละแหม่งแม่ชีไปใช้เงินบาทที่มะละแหม่งเหรอ ไอ้ทั้งหมดทั้งปวงนี่มันใส่เข้ามาโดยคุณปราณีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปให้ฟังเลยนะฮะ เรื่องมาเมียไม่มีใครรู้จักเลยความรักมะเมียะ-ศุขเกษมไม่มีใครรู้เลยในมะละแหม่ง นะครับและหลักฐานที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยว่าจะเป็นเจ้าเมืองจะเป็นอะไรต่างๆอันนี้ไม่จริงเลยนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ มะเมียะ-ศุขเกษมเป็นนิยายครับ